อยากรู้ไหมครับว่าดวงวันนี้นะครับ อาจจะเป็นอย่างไรนะฮะคนเกิดวันไหนจะดวงเด่นหรือดวงดีนะครับผม สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้จะตรงกับวันแรมสองค่ำเดือนสามปีมะโรงงูใหญ่ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับผม วันนี้หลายคนก็เชื่อกันว่าเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความรักกัน ออย่างสมหวังนะครับหรือใครที่กำลังอกหักก็ขอให้นะครับมีคนมาดามใจ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและคนที่ชม ทาง TikTok และทุกแพลตฟอร์มนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่า น้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับถามได้ละเอียดในทุกเรื่องราวนะครับผ่านศาสตร์มหาสัตเลขเจ็ดตัวเก้าฐานและนะครับ ดูดวงไพ่ยิปซีเจาะดวงชะตานะครับมีค่าใช้จ่ายที่นะฮะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มสามารถ อสอบถามโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มหรือ TikTok ที่คุณรับชมอยู่ได้เลยนะครับผมสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีม่วงสีที่ดึงดูดความรักวันนี้จะเป็นสีชมพูสีที่ดึงดูดในเรื่องของการงานนะครับการอุปถัมภ์ก็จะเป็น สี ส้มและสีเหลืองอ่อนนะครับส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะโดดเด่นเลยก็คือสีเทาดำนะครับผมเลขนำโชคนะครับวันนี้ได้แก่เลขสามเลขหกเลขสองเลขสี่เลขเจ็ด เลขห้าเลขเก้าและเลขหนึ่งนะครับผมนะเอาสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ใครชมจนจบนะครับใครกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คอมเมนต์นะครับ ขอให้ครูบาอาจารย์ช่วยเคลียร์พลังงานนะเปิดทางโชคลาภและความโชคดีให้กับ ทุกๆท่านด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับมากันเลยครับ วันนี้ได้ไพ่ The Fool เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับกิจการงานของคุณนั้นนะฮะโดยภาพรวมแล้วอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องกล้าต้องออกนอกกรอบนะครับต้องคิดให้ดีๆนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงงานของคุณให้ดีขึ้นได้การเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะการเงินนั้นจะมีเข้ามาบ้างแต่ยังไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องการพักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็ ดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้คุณก็อาจจะยังไม่ได้จริงจังนะครับนะกับความรักสักเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาซึ่งก็ อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนะฮะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักอาจจะดูเบื่อๆกันบ้างอาจจะต้องพากันไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ผ่อนคลายกันบ้างก็จะดีนะฮะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานยานะครับ เสริมดวงเสริมชะตากันด้วยนะครับเติมน้ำมันตะเกียงด้วยก็ยิ่งดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะเจอกับความท้าทายนะฮะความ ยากของงานเพื่อที่จะ บรรลุงานนี้ให้ได้ผลนะครับก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะคู่แข่งเยอะการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้อง วางแผนในการใช้จ่ายนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังปัญหาในเรื่องของข้อขาข้อเข่านะครับ หรือว่าการทำงานหนักความรักคนโสดนะครับวันนี้นะ ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับความรักต้องใช้ความพยายามพอสมควรคนที่มีคู่นะครับให้ระวังความขัดแย้งหรือการไม่ค่อยลงรอยซึ่งกันและกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะฮะให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับถวายสังฆทานยานะครับหรือว่านะฮะ ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเพื่อที่จะทำให้ ดวงชะตาคุณนั้นดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ หกไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะครับวันนี้งานจะประสบความสำเร็จนะครับต้องออกแรงหน่อยนะนะฮะ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการลงทุนนะฮะจะได้กำไรงามสุขภาพนะครับวันนี้บอกเลยนะฮะออกกำลังกายกันหน่อยดูแลร่างกายกันนิดนึงครับความรักคนโสดนะวันนี้นะจะมีคนเข้ามาชอบนะฮะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถและมีเสน่ห์ด้วยนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy เชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของคุณนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็ ทำบุญนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้แก่พระสงฆ์ก็จะดีนะครับเปิดทางโชคลาภให้เข้ามาได้บ้างท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ อืมได้ไพ่นะครับหกดาบนะครับวันนี้นะ โดยภาพรวมในงานของคุณนั้นถือว่าดีนะครับวันนี้อุปสรรคและปัญหาจะคลี่คลายไปได้นะฮะคุณต้องใช้ความสามารถเยอะหน่อยการเงินก็เช่นกันวันนี้จะใช้จะจ่ายอะไรต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องการใช้จ่าย สุขภาพนะครับวันนี้บำรุงร่างกายกันนิดนึงทานน้ำเยอะๆนะครับก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับวันนี้นะ เชื่อว่าความรักเริ่มดีขึ้นนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ความขัดแย้งหรือปัญหาที่มีอยู่ก็จะคลี่คลายไปได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรวันนี้อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระไปปล่อยนกปล่อยปลากันด้วยนะครับเสริมดวงเสริมชะตานะท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้กิจการงานของคุณโอ้โหได้ไพ่ราชินีไม้เท้า กิจการงานวันนี้ก็ถือว่า เด่นทีเดียวนะครับในเรื่องของงานจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ active หน่อยนะครับนะต้องใช้ความสามารถของตัวเองหน่อยเงินถึงจะมาสุขภาพนะครับวันนี้ความเครียดนะครับนะก็จะคลี่คลายนะครับผ่อนคลายกันบ้างออกกำลังกายกันบ้างก็จะดี ความรักคนโสดคนคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนมาชอบเยอะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะ happy นะเพราะว่า คุณก็เป็นคนที่รับผิดชอบทุกอย่างในเรื่องของความรักได้ดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับนะอย่าลืมทำบุญถวายสังฆทานนะครับแล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระทำ ทำสมาธิกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่เจ็ดดาบวันนี้กิจการของคุณนั้นมักจะเจอปัญหาเจอความเครียดโดยภาพรวมวันนี้นะครับต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาในงานของคุณจะได้ดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าเพิ่งลงทุนนะครับวางแผนก่อนที่จะใช้เงินสุขภาพระวังเรื่องของความเครียดโรคเก่าๆที่จะกลับมานะครับ ความรักคนโสดวันนี้ความรักไม่ค่อยจะสู้ดีจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาวุ่นวายคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก happy นะครับแต่ว่านะคุณต้องเปิดใจคุยกันบางครั้งบางทีคุณก็มักจะมีอะไรแอบๆซ่อนๆอยู่เสมอนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง อาอารัมพึงแล้วก็นะ สวดมนต์ทำบุญด้วยทำความสะอาดหิ้งพระด้วยก็จะดีนะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The Hangman วันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะมีเรื่องเครียดๆเรื่องปวดหัวทำให้คุณต้องค่อย คอยแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับวันนี้การลงทุนยังไม่ดีนะต้องเก็บเงินเอาไว้ก่อนสุขภาพวันนี้ให้ระวังเรื่องของความเครียดความคิดเยอะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้ ยังอย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นนะครับเพราะว่านะมันจะมีปัญหาตามมาคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณมักจะแบกทุกเรื่องเลยนะครับนะทำให้ปัญหาครอบครัวเยอะเลยวันนี้นะครับ ก็ต้องใจนิ่งๆใจดีๆก่อนนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระวันนี้เน้นในเรื่องของการทำสมาธิ ดวงจะได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักครับผมสวัสดีครับ